จะตายแล้วอ๋อ จิ๋วด้วย
เป็นไร
อ่านหนังสือดิไม่เข้าใจเลย
เป็นไร ไหนไม่เข้าใจตรงไหนบอกสิ
เนี่ยพวกเจียนเชิงอ่ะมันชื่อเจียนเชิงเจียนเชิงเจียนเชิง为什么不简单呢？
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
อืม
ไม่เข้าใจตรงไหนเอางี้เข้าใจว่าเจียนเชิงเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
เจียนเชิงใช่ไหม ที่จำได้มีเจียนเชิงมีสี่แบบ เจียนชัวอันที่สองเป็นจินจินจินชัว
อืม
แล้วก็อันที่สามมันฟิวชั่นกันมันกลายเป็นเจียนชัวจินชัวคุณเหอชื่อแล้วก็อันที่สี่ติ๊ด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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอ่อ收出收出原来是一种共同部分这这一个数词เอ๊
เอ
แต่ไม่เข้าใจเลย
ถูก
อืม
แต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเธอท่องไง เธอท่องวิเธอท่องว่ามันคืออะไรนึกออกไหมแต่ว่าเธอไม่ได้เรียน
อืม ก็ไม่ท่องมันก็จำไม่ได้อ่ะ
ก็ ท่องเนี่ยก็จำไม่ได้ใช่ไหมก็ใช้ไม่ได้ด้วย ใจร่ม
ช่วยหน่อย
ๆโอเค ได้ได้ใจเย็น โอเคอันแรกเนาะวิธีแรกเลย
อืม
ที่พูดเมื่อกี้ก็คืออะไร
เมื่อกี้ที่พูดอะไรคือเจียนชัว
เจียนซัวเจียนซัวเนี่ยคือการมันจะเป็นคำยาวๆใช่ไหมเรามาตัด
ตัด
ตัดเลยแต่ ใจเย็นที่ตัดเนี่ย ยังเหลือใจความมันอยู่หมายความว่าให้เป็นคำยาวเจ็ดแปดคำตัดแล้วเหลือสองคำสองคำนั้นก็ยังจะสามารถ เข้าใจได้ คือพูดแล้วทุกคนก็เข้าใจ เช่นเคยได้ยินใน个经济特区
经济特区特区
เนี่ย ก็เป็นเจียนซัว
อ๋อก็คือ ก็คือตัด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 ไปเลยช่างช่างมันตัดแล้วก็เหลืออยู่ที่แบบที่แบบกรุงเทพกรุงเทพมหานครยาวกิโลตัดเหลือกรุงเทพทุกคนก็รู้ว่ากรุงเทพนี่หรอ
ตัดเลยแต่ แต่เข้าใจใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ก็ต้องใช้การฝึกอย่างเดียวเลย
ใช่ ก็ถึงบอกให้มาเรียน
อ่ะ ข้อสองเถอะ
โอเค ต่อไปข้อสอง
อือฮึข้อสอง
เมื่อกี้พี่พูดข้อสองคืออะไรพี่พูดมา
จินชัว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 แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรอีกเลย
จินโซที่เมื่อกี้บอกว่ามีสามแบบ
ใช่
ใช่ไหมโอเคชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แบบแรกคือ พยางค์แรกของคำแรกกับพยางค์แรกของคำที่สอง เช่น科学技术科学แปลว่าอะไร
วิทยาศาสตร์
技术
เทคโนโลยี
พยางค์แรกของคำแรก
คือ
กับ
技术科技科技
ถูก
เฮ้ย
อ่ะเอาอีกคำหนึ่ง 劳动改造
劳动改造劳改劳改劳改
ถูก
เฮ้ยไม่ยากไม่ยากโอเค
นี่ไงได้แล้วต่อไปอันนี้อันแรกเข้าใจแล้วนะ
อืมอืมอืมเข้าใจละ
ต่อไปคำที่สองเป็นพยางค์แรกของคำแรก
อือหือ
กับพยางค์ที่สองของคำที่สอง
โอ้เย
เยี่ยม่ เขินจังโอเคเช่นถ้าจะบอกว่าเก้าเติ่งเฉวยเซียวอะ
高高等学校高校高校
ถูกต้อง
เอย
และอีกอันหนึ่งอันเนี้ยเราได้ยินบ่อยมากจงหวาเหรินหมินก้งเหอกัว
จงกัว เอ้
ถูก
ยไอ้นี่อันนี้ง่ายนะเนี่ย
เห็นไหมเราย่อออกมาแล้วก็เข้าใจได้
เออ ชอบอันนี้สุดละ
เนาะเก๋ โอเคต่อไปวิธีที่สามพยางค์ที่สองของคำแรก
อือหือ
กับพยางค์แรกของคำที่สองบวกกัน นั่นแหละท่านั้นแหละจำไว้นะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ไปไปโรงพยาบาลไหม
ไป
ตรวจสุขภาพ
身体检查
ถูกละถ้าเราย่อมันจะเหลืออะไร เอาแค่อันนี้
身体检查体检体检
ถูกต้อง
เฮ้ย 简称ก็เขียนตามอยู่นะเนี่ย
เอ
เอ
อ
อ
ก็นับนิ้วเอาเนาะถ้าการอันนี้จะช่วยให้ง่ายขึ้น
อืม แต่ว่าตอนสอบเนี่ยไม่โดนทุจริตใช่ไหมแบบอยู่ดีก็ชูมาแล้วก็เอ้ยไม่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 แล้วก็เนี่ย
ไม่โดน ไม่ถ้าชูคนเดียวนะไม่โดนอย่าไปชวนเพื่อนข้างๆมานับนิ้วด้วยอันนี้ไม่ได้นะ
<laughs> โอเคโอเคข้อต่อไปข้อต่อไป
ข้อต่อไปคือข้อสามข้อสามเนี่ยเหมือนรวมข้อหนึ่งกับข้อสองไว้ข้อหนึ่งจำได้ไหมที่แรกที่เราพูดคืออะไร
ตัดตัดชุบ
ใช่ แต่ชับๆแต่เข้าใจ
อืม อืม
ส่วนอันที่สองก็คือการตัดและการเอามาต่อตัดแล้วมาต่อกัน
อ่ะฮะ
เอาอันที่หนึ่งกับอันที่สองมารวมกัน โอเคยกตัวอย่างดีกว่าจะได้เข้าใจได้北京市体育运动委员会
อืม
โอเค บอกว่าเอาอันแรกกับอันที่สอง มาใช้ใช่ไหมอันแรกคืออะไร ตัด
ตัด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 
ตัดให้เข้าใจอันเนี้ยเป็นชื่อสถานที่ถูกไหมเราอ่านเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยคือสถานที่
อืม
point หลักของสถานที่เวลาเราตัดคำคืออะไร
ก็ที่ตั้งของสถานที่
ถูกเพราะฉะนั้น จะต้องเอาอะไรมา
北京市
ถูก นี่เรามีโอเคเรามีที่ตั้งแล้ว
โอเค
ต่อไปจะเป็น体育运动委员会
体育运动委员会
ใช่
体育运动委员会เหรอถ้าใช้วิธีที่หนึ่งก็จะเป็น体育运动委员会ที่ เหวยทีทีเหวยทีเหวยเหรอ
体味
ทีเหวย
อืม
เพราะว่าอันอื่นถ้าเกิดจะเอาเป็นถี่คุยมันแปลกๆเหมือนจะไม่เคยได้ยินเออแล้วก็ถ้าเกิดยี่
ประหลาดมัน มันประหลาด
ยี่ ยี่เหวยอันนี้แปลกกว่าเดิมอีก
ใช่
<laughs> โอเคโอเคน่าจะเป็นถีเอ้ยถีเหวยอืม
เว้ย โอเคเพราะฉะนั้นเอาไปจริงชื่อมาบวกกับ
ถีเหวย เหวยจริงชื่อถีเหวย
เป็น ถูกต้อง เยี่ยม โอเคเนาะก็คือจะใช้ อันนี้ก็คืออันที่สาม
อือหือ
ที่เราอธิบายกันไป ต่อไป ข้อสี่จ้ะ
อืมโอเคก็สิ
ข้อสี่เนี่ยนี่ว่าง่ายหน่อย มันคือการเอาคำซ้ำมานับจำนวน เคยเคยเห็นเกียรติบัตรไหมแบบซานเห่าเฉยเชิงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วแล้วเรางงไหมว่าเห่าคือเห่าอะไรถูกปะ
เออเออ
นี่แหละมันคือแบบนี้แหละงั้นยกตัวอย่างใช่มันมันก็คือการย่อแบบหนึ่งเช่นถ้าพูดว่า身体好思想好学习好คำอะไรที่เป็นคำซ้ำในนี้
อ๋อมันคือการย่อ คำว่า好
ถูกแล้วเห่ามีกี่อัน
มี身体好思想好学习好มีสาม好
อ่ะถูกเพราะฉะนั้นมันจะเป็น
好三
三号
ฮ่าฮ่า
ใจเย็นเนาะใจเย็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาอีกสักอันหนึ่ง乱罚款
ล้วนฟ้าขวัญ
乱收费
ล้วน收费
乱摊派
ล้วนหาไทยมีมีมีสามสามล้วนสามล้วน
เป็น
ล้วนจะไม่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 สามล้วน
อ่า
เย้ เฮ้ย ไม่อยาก
ของไทยก็มี
เหมือนอันนั้นไง
ที่แปะอยู่หน้าหอ
ห้าสอห้าสอสอสะสางสอสะดวกสอสะอาดสอสุขานามัยสอสร้างนิสัยอ่ะ อันนี้ง่ายโอเคอันนี้ง่าย
อืม คนไทยก็ใช้บ่อย
เฮ้ย一点也不难难的意思是什么呢？是性别或者是方便呢？
อ๋อจ้า เห็นไหมว่าเราอะท่องได้แต่ทำความเข้าใจด้วย
อือหือ
ทำความเข้าใจเสร็จก็ไปเรียนซะ
เฮ้ยเรียนอะยากจัง找一个男朋友ไม่ได้เหรอจ๊ะ
ใช้ก็นานเคยโย นานกว่าอีกนะจ๊ะ
เออ ช็อต feel เวอร์ไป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 วิชาถัดไปเถอะ